เอาวันนี้เรามาดูเรื่องการหารจำนวนเชิงซ้อนนะครับ มาดูตัวอย่าง สี่ลบ สอง ไอ นะครับหารด้วย สามบวก i นะครับการหารจำนวนเชิงซ้อนนั้นเราสามารถทำได้โดยการนำเอาสังยุคของตัวส่วนนะครับมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับจากนั้นเราก็ใช้วิธีการคูณจำนวนเชิงซ้อนธรรมดานะครับอย่างที่เราเคยทำมาในเรื่องของการคูณนะครับ มาดูกัน ตอนนี้สังยุคของตัวส่วนก็คือสามลบ i นะครับเราก็เอาสามลบ i มาคูณเข้าเลยนะครับทั้งเศษและส่วนก็จะเป็น สามลบ i ส่วนสามลบ i นะครับก็คือคูณทั้งเศษและส่วนเลย เพราะฉะนั้นข้างล่างนะครับตัวส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นสามบวก i คูณสามลบ i เนี่ยก็จะเป็นผลต่างกำลังสองใช่ไหมครับข้างหน้าเราก็จะได้เป็นสามกำลังสองลบ i กำลังสองนะครับก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ส่วนข้างบนนั้น เราจะคูณโดยใช้สูตรหรือไม่ใช้สูตรก็ได้นะครับ ในตัวนี้เราไม่ใช้สูตรก็แล้วกันก็คือคูณธรรมดาเหมือนคูณพหุนามนะครับ อ่ะสี่มาก่อนแล้วกันสี่ สาม ก็ได้สิบสองนะครับ สี่คูณลบ i ก็ได้ลบ สี่ i ลบ สอง i คูณสามก็เป็นลบ หก i ลบ สอง i คูณลบหนึ่งก็จะเป็นบวก สอง i กำลังสองอย่างนี้นะครับ ก็มาจัดรูปใหม่ข้างล่างนะครับเก้าใช่ไหมสามกำลังสองได้เก้าลบด้วย i กำลังสองได้ลบหนึ่งก็เป็นเก้าบวกหนึ่ง ก็ได้สิบนะครับส่วนข้างบน ดูพจน์ที่เป็น i ก็จะมีลบ สี่ i ลบ หก i รวมกันได้ลบ สิบ i นะครับ ส่วนข้างหลังนี้ ก็จะได้เป็นลบสองเพราะว่า i กำลังสองเนี่ยได้ลบหนึ่ง นะครับตรงนี้เป็นลบสองจากข้างหน้ามีสิบสองลบออกสองก็จะเหลือสิบ อ่า บังเอิญว่าลงตัวพอดี ข้างหน้าก็จะเป็นสิบส่วนสิบ ลบด้วยสิบส่วน สิบ i นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวอย่างนี้คำตอบก็คือหนึ่งลบ i นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างการหารจำนวนเชิงซ้อนอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวตั้งโจทย์ขึ้นมา เอาเป็นห้าลบ หก i แล้วกันหารด้วย สามบวก สอง i นะครับ เมื่อกี้เราก็รู้แล้วว่าวิธีการหารก็คือการคูณด้วยสังยุคของตัวส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาตัวส่วนเข้ามาคูณเลย นะครับ สังยุคของตัวส่วนเข้ามาคูณเลยก็จะเป็น สามลบ สอง ไอ นะครับ สามลบ สอง ไอ นะครับ คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็น ผลต่างกำลังสองใช่ไหมครับ ก็จะเป็น หน้ากำลังสองลบ หลัง กำลังสองนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ย เดี๋ยวจะลองใช้สูตรในการคูณดูนะครับ เพราะว่าตัวอย่างที่แล้วเนี่ยคูณธรรมดาแหละ ตอนนี้มาฝึกใช้สูตรบ้าง สูตรก็คือ หน้าหน้าลบ หลังหลังนะครับ บวกด้วย หน้าหลัง บวกหลังหน้านะครับ ถ้ามี ถ้ามี i อย่างนี้ต้องต้องเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้สูตรเลย หน้าหน้าก็คือห้าคูณสาม ได้สิบห้า ลบหลังหลังก็คือ อ่าลบหกคูณลบสองก็เป็น สิบสอง นะครับ ก็นี้ก็ได้หน้าหน้าลบหลังหลังละ ต่อไปบวกด้วย หน้าหลังก็คือห้า สองนะครับห้าคูณลบสองได้ลบสิบ บวกหลังหน้าหก สาม สิบแปดนะครับ บวกด้วยลบสิบแปด i อ่ะ เพราะฉะนั้น จัดรูปใหม่ข้างล่างก็จะเป็นสามกำลังสองได้เก้า ลบด้วย สี่ ไอ กำลังสอง สี่ ไอ กำลังสองก็คือลบสี่เพราะ i กำลังสองได้ลบหนึ่ง อ่าก็จะเป็น เก้า ลบด้วยลบสี่เพราะฉะนั้นก็เป็นเก้าบวกสี่อ่าข้างบนนะครับก็จะเป็นสิบห้าลบสิบสองก็จะเหลือสาม ลบสิบบวกด้วยลบสิบแปดก็เป็น บวกด้วยลบยี่สิบแปด i เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็น สามลบยี่สิบแปด i ส่วนสิบสาม ครับ ดูมาแล้วสองตัวอย่าง เผื่อจะมีบางคนสงสัยว่าทำไมเราต้องคูณด้วยสังยุคนะครับที่เราคูณด้วยสังยุคเนี่ย ก็เพราะว่า เราใช้ หลักการของ inverse นะครับ เราจะสังเกตว่าการหารก็คือการคูณด้วย inverse ถ้าเราแยกตัวนี้ออก นะครับ ก็จะเป็นห้าลบ หก ไอ นะครับ คูณด้วย หนึ่ง ส่วน สาม บวก สอง ไอ ซึ่ง สาม บวก สอง ไอ นี่แหละก็คือ invert การคูณของ สาม บวก สอง ไอ นะครับ แล้วก็ไอ้รูปเนี้ยมันมี สาม บวก สอง ไอ อยู่ข้างล่างเนี่ย เราไม่นิยมให้เป็นแบบนี้เราก็เลยต้องคูณด้วยสังยุคนะครับ ก็เลยต้องคูณด้วยสามลบ สอง ไอ นั่นเอง อันนี้คือที่ไปที่มาว่าทำไมต้องคูณด้วยสังยุค นะครับสำหรับเรื่องการหารจำนวนเชิงซ้อนก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ